ก็ปริมาณการขยายตัวนะครับ เมื่อดูจากตาเปล่านะฮะผมก็ มองว่าใช้ได้นะครับสำหรับวิธีนี้เพราะว่าทำง่ายสุดนะครับสำหรับสูตรน้ำใส แค่น้ำเปล่าบวกเลือดเท่านั้นเองครับเราสามารถได้ไรใช้กันแน่ๆแล้วครับ ครับสวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องบ้านปลากัดระยอง ช่องสาระความรู้สำหรับผู้เพาะเลี้ยงปลากัดมือใหม่นะครับ วันนี้นะครับก็จะมา ทดลองทำนะฮะการเพาะไรแดงน้ำใสด้วยเลือดนะครับเลือดนี้เป็นเลือดหมูนะฮะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปผมครั้งแรกนะฮะอย่าลืมนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะกดติดตามให้ด้วยเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากช่องบ้านปลากัดระยองของเรานะครับ เอาละฮะสำหรับการเพาะไรแดงด้วยเลือดนี้นะครับเป็นการเพาะน้ำใส ซึ่งเป็นการทดลองทำนะฮะครั้งแรกเหมือนกันนะครับ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับผมได้ใช้เป็นอาหารนะครับไรแดง สำหรับการเลี้ยงด้วยน้ำเขียวนะฮะปรากฏว่าได้ผลดีนะครับ หลังจากนั้นมี บรรดา FC แฟนคลับนะฮะได้สอบถามกันมานะครับว่า เลือดหมูนี่นะครับสามารถเพาะด้วยน้ำใสได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการทดลองให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สำหรับอัตราส่วนผสมที่ผมแนะนำในวันนี้นะครับตอนนี้ผมใส่น้ำนะฮะในกระมัง ขนาดบรรจุประมาณ15 ลิตรนะครับในน้ำ15 ลิตรนี้นะครับผมกะเกณฑ์ว่าจะลองใส่นะครับ เลือดหมูนะฮะ1ช้อนโต๊ะนะครับเพื่อเป็นอาหารของไรแดงนะฮะ ก็อย่างที่บอกครับอัตราส่วน1ช้อนโต๊ะก็ ประมาณกะเกณฑ์กันดูนะครับ เลือดหมูก็ซื้อได้ทั่วไปนะครับ ก็ ใส่ไปในกระมังได้เลยนะครับ ใส่เสร็จแล้วลองคนดูนะครับ ใส่เสร็จแล้วคนนะครับคนให้เลือดกับน้ำเข้ากันนะครับ สิ่งที่ ตอนนี้ ได้สัมผัสก็คือ น้ำเริ่มเป็นสีแดงเรื่อยๆนะครับแล้วก็มี กลิ่นคาวเล็กน้อยนะครับ ควรจะต้องเพิ่ม เลือดอีกสัก1ช้อนไหมฮะ นี่นะครับได้สีน้ำที่ไม่แดงมากนะครับเป็นสีน้ำที่ ยังดูจืดไปนะครับเดี๋ยวผมใส่ไป2ช้อนดีกว่านะครับสำหรับน้ำ15 ลิตรนี้นะครับ เพื่อให้มันได้ผลยิ่งขึ้นนะครับ ก็ เติมไป2ช้อนนะครับนั่นก็หมายความว่า น้ำ15 ลิตรนะครับต่อเลือด2ช้อนนะฮะ2ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันนะฮะหลังจากนี้ก็ พักไว้สักแป๊บหนึ่งนะฮะสัก5นาทีนะครับแล้วเราค่อยปล่อยไรแดงนะครับ หลังจากผ่านไป5นาทีนะครับเดี๋ยวจะทำการปล่อยไรแดงนะฮะ ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับอันนี้เป็นไรแดงนะฮะที่เพาะด้วยน้ำเขียวนะฮะเดี๋ยวจะทำการปล่อยครับปริมาณการไรแดงที่เพื่อนเห็นน่าจะอยู่ประมาณ1ช้อนชานะครับโดยปกติปริมาณนี้ก็1ช้อนชาก็น่าจะเหมาะสมนี่นะฮะ ก็ทำการปล่อยลงไปเลยครับ ประมาณ1ช้อนชานะครับไรแดงที่ปล่อยในวันนี้ ผมจะลองทดลองแบบให้อาหารนะครับในทุกๆวันผมจะทำการเติมเลือดนะครับวันละ1ช้อน ในช่วงเช้านะฮะเพื่อดูนะครับว่าไรแดงที่เราทำการ เพาะด้วยเลือดหมูนี้นะครับจะมีการขยายหรือการแตกตัวขนาดไหนยังไงนะครับ ผมจะลองทำแบบนี้นะครับ3วันนะฮะโดยการเติมเลือดทุกๆวันนะฮะแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้3วันนะฮะผมจะ มาให้ชมว่า ไรแดงเป็นยังไงบ้างนะครับจะขยายมากน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาชมนะฮะไรแดงที่ เรา เพาะไว้นะครับเป็นสูตรน้ำใสในวันนั้นนะครับ วันนี้ครบวันที่3นะฮะ เดี๋ยวพามาชมกันนะครับ ก็ตามที่เพื่อนๆเห็นบนหน้าจอนี้นะครับ ตอนนี้เป็นช่วง บ่ายโมงนะฮะก็มีเงาสะท้อนนะครับ แต่ก็ยังสามารถมองเห็นไรแดงได้ดีนะครับ การแตกตัวการขยายตัวใช้ได้นะครับสำหรับการเพาะด้วยน้ำใสแล้วก็เลือดนี้นะครับ สังเกตดูนะครับจะมีไรตัวเล็กๆนะฮะขึ้นมาว่ายให้เราเห็นนะครับนั่นเป็นข้อบ่งชี้ว่าการ เพาะของเราสูตรน้ำใสนี้ได้ผลนะครับเพราะว่าเมื่อไรมีการแตกตัวหรือการขยายตัวนะครับแปลว่าไรมีอาหารที่ใช้ได้นะครับ ก็ปริมาณการขยายตัวนะครับเมื่อดูจากตาเปล่านะฮะผมก็ มองว่าใช้ได้นะครับสำหรับวิธีนี้เพราะว่าทำง่ายสุดนะครับสำหรับสูตรน้ำใส แค่น้ำเปล่าบวกเลือดเท่านั้นเองครับเราสามารถได้รายใช้กันแน่ๆแล้วครับ สำหรับใครที่เพาะปลาไม่เยอะนะครับ แต่ในความรู้สึกผมรู้สึกว่าการเพาะด้วยน้ำใสบวกยีสต์นะฮะยีสต์กากน้ำตาลนะฮะตรงนั้นจะทำให้การขยายของไร เยอะกว่านี้นะครับเยอะกว่านี้ เมื่อเทียบกับสูตรที่น้ำใสบวกเลือดนี้นะครับ แต่สูตรนี้ทำง่ายครับทำง่ายสุดแล้วครับ แค่เติมน้ำเติมเลือดนะทุกๆวัน เราก็มีไรแดงใช้แล้วครับ หรือใครที่สามารถหาไรธรรมชาติได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการยืดอายุ ของไรแดงของเราไปได้อีกนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นนี่เป็นไรแดงวันที่3นะฮะ ทุกๆวันผมจะเติมเลือดวันละ1ช้อนโต๊ะ ทุกๆเช้านะครับ สำหรับมือใหม่นะฮะที่เข้ามาชมคลิปผมนะฮะอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครมีเทคนิควิธีการใดๆนะครับ อยากเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับ ตอนนี้ก็ให้ดูไรที่เกิด การขยายตัวนะฮะจากการเพาะเลี้ยงเลือด แล้วก็น้ำเปล่านะสูตรนี้ ทำง่ายฮะได้ผลดีครับ การขยายตัวใช้ได้ครับ โดยรวมๆถือว่าใช้ได้นะฮะ ลองไปทำกันดูนะครับสำหรับมือใหม่ที่เพาะปลาไม่เยอะนะครับ เอาละฮะก็เหมือนเดิมฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ